รำลึกถึงคุณอาชรินกันนะครับก็ในคอนเสิร์ตนี้ก็จะมีบทเพลงมากมายที่เป็นเพลงอมตะของคุณอาชรินครับ
ครับ
ค่ะ
ตั้งแต่บทเพลงแรกที่คุณอาได้เริ่มบันทึกแผ่นเสียงนะครับแล้วก็บทเพลงต่างๆที่สำคัญในช่วงชีวิตของคุณอาชริน
ค่ะ
นะครับรวมถึงบทเพลงช่วงสุดท้ายในชีวิตของคุณอาด้วยก็จะมา รำลึกด้วยกันผ่านบทเพลงต่างๆคุณอาเป็นศิลปินที่ร้องเพลง จากใจจริงๆครับเพราะว่าผมเองก็เป็นเด็กรุ่นใหม่คนหนึ่งที่ได้ฟังศิลปินแบบอย่างหลายๆคนนะครับในเพลงลูกกรุงแล้วก็รู้สึกว่าคุณอาเป็นหนึ่งคนที่ร้องเพลงจากหัวใจจริงๆแล้วก็ทุกเพลงของคุณอาเนี่ย มีความหมาย จากชีวิตคุณอาจากสิ่งที่คุณอาอยากจะถ่ายทอดให้กับทุกๆคนได้ นำไป เขาเรียกว่าอะไรเกี่ยวข้องกับชีวิตของแต่ละคนได้นะครับแล้วก็ความหมายต่างๆถ้อยคำต่างๆท่วงทำนองต่างๆที่ออกมาจากคุณอาเนี่ยมันมีความไพเราะแล้วก็ลึกซึ้งมากๆครับก็เลยรู้สึกว่า แต่ละเพลงไม่แปลกใจว่าทำไมแต่ละเพลงของคุณอาถึงเป็นเพลงที่อมตะถึงทุกวันนี้ครับ
ตั้งใจที่จะให้ทุกคนไม่ลืม เสียงเพลงของคุณอาค่ะสำหรับตัวหวายเองนะคะหวายรู้สึกว่า ด้วยความที่ว่า สมัยนี้เรามีเพลงค่อนข้างเยอะ หวายรู้สึกว่า legacy ของคุณตามันควรที่จะอยู่กับทุกคน ไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่ควรมีวันที่จะหายไปก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่ดีมากๆค่ะ
ครับก็คอนเสิร์ตในครั้งนี้นะครับผมกับชริน In Memory นะครับก็จะเป็นคอนเสิร์ตที่เราได้มารำลึกถึงคุณอาชรินกันนะครับก็ในคอนเสิร์ตนี้ก็จะมีบทเพลงมากมายที่เป็นเพลงอมตะของคุณอาชรินครับ
ครับ
ค่ะ
ตั้งแต่บทเพลงแรกที่คุณอาได้เริ่มบันทึกแผ่นเสียงนะครับแล้วก็บทเพลงต่างๆที่สำคัญในช่วงชีวิตของคุณอาชริน
ค่ะ
นะครับรวมถึงบทเพลงช่วงสุดท้ายในชีวิตของคุณอาด้วยก็จะมา
อืม
รำลึกด้วยกันผ่านบทเพลงต่างๆแล้วก็ศิลปินมากมายในคอนเสิร์ตนี้ครับ
ใช้คำว่าคอนเสิร์ตการกุศล
ครับ
ใช่ครับซึ่งรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายเนี่ยก็จะมอบให้กับการกุศลครับผม
ครั้งนี้เองก็เป็น ค่ะ
ก็เหมือนมาทำบุญไปด้วยครับ
ครับ
อยากสอบถามศิลปินก่อนละกันค่ะว่าพี่กันผูกพันกับ คุณอาชริน
ครับ
กับบทเพลงต่างๆพี่กันเองผูกพันกับบทเพลงของอามาตลอดเหมือนกัน
เรียกได้ว่าตั้งแต่เริ่มต้นเข้าวงการครับหลังจากเป็นเดอะสตาร์เนี่ยก็คือ
ค่ะ
ทุกๆผลงานที่ผมได้มีโอกาสทำนะครับคือค่อนข้างที่จะ ผูกพันแล้วก็เชื่อมโยงกับคุณอาแทบทั้งหมดเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าตั้งแต่จบเดอะสตาร์มาก็จะมีคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกของผม
อืม
กับคอนเสิร์ตถึงไหนถึงกันคอนเสิร์ตเมื่อ 14 ปีที่แล้วเนาะ
ค่ะ
ก็มีแขกรับเชิญเป็นคุณอาชรินมาร้องด้วยซึ่งก็เป็นเกียรติมากๆกับผมในชีวิตนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีละครที่ผมได้เล่นเป็น ตัวคุณอาด้วยอย่างเรื่องเรือนแพซึ่งรับบทเป็นรินในเรื่องนะครับ แล้วก็จากนั้นก็จะมีละครเรื่องลูกกรุงครับซึ่งเรื่องนี้ก็คือเป็นเรื่องที่พี่บอยเขาตั้งใจเขียนขึ้นมาเพื่อที่จะนำชีวิตส่วนหลักๆของคุณอาชรินเนี่ยมาถ่ายทอดเป็นเรื่องราว
อืม
ผ่านเรื่องราวผ่านแล้วก็บทเพลงต่างๆกับเรื่องลูกกรุงนะครับ
อืม
จากนั้นมาจากลูกกรุงนี้ก็นี่แหละครับมีรายการ The Golden Song ที่เป็นรายการที่ต่อยอดบทเพลงต่างๆเกี่ยวกับบทเพลงลูกกรุงบทเพลงสุนทราภรณ์บทเพลงที่เป็นเพลงอมตะต่างๆซึ่งก็จะอยู่ในความผูกพันของเพลงของคุณอาด้วยซึ่งมีหลายๆบทเพลงที่ผู้เข้าแข่งขันนำมาใช้เยอะมากๆครับก็เรียกได้ว่าตั้งแต่วันแรกที่เข้าวงการมาถึงวันนี้ครับก็ผูกพันกับคุณอามากๆ
อืม บทเพล เพลงเองของคุณอาเองมันมีเสน่ห์ยังไงบ้างในมุมมองคนที่ถ่ายทอดอะค่ะ
คุณอาเป็นศิลปินที่ร้องเพลง จากใจจริงๆครับเพราะว่าผมเองก็เป็นเด็กรุ่นใหม่คนหนึ่ง ที่ได้ฟังศิลปินแบบอย่างหลายๆคนนะครับในเพลงลูกกรุงแล้วก็รู้สึกว่าคุณอาเป็นหนึ่งคนที่ร้องเพลงจากหัวใจจริงๆแล้วก็ทุกเพลงของคุณอาเนี่ย มีความหมาย จากชีวิตคุณอาจากสิ่งที่คุณอาอยากจะถ่ายทอดให้กับทุกๆคนได้ นำไป เขาเรียกว่าอะไรเกี่ยวข้องกับชีวิตของแต่ละคนได้นะครับแล้วก็ความหมายต่างๆถ้อยคำต่างๆท่วงทำนองต่างๆที่ออกมาจากคุณอาเนี่ยมันมีความไพเราะแล้วก็ลึกซึ้งมากๆครับก็เลยรู้สึกว่า แต่ละเพลงไม่แปลกใจว่าทำไมแต่ละเพลงของคุณอาถึงเป็นเพลงที่อมตะถึงทุกวันนี้ครับ
โตโต้ล่ะคะเป็นศิลปินที่ถ่ายทอดบนคอนเสิร์ตนี้รู้สึกยังไงบ้างครับบทเพลงของอา
ก็ ดีใจมากๆครับที่มีโอกาสได้มาขึ้นคอนเสิร์ตนี้นะครับเพราะตัวเองก็มีโอกาสได้ร้องเพลงหยาดเพชรนะครับเป็นเพลงของอาในรอบ final ของรายการ The Golden Song ครับ
อืม
ก็รู้สึกว่าดีใจมากๆแล้วก็เป็นเกียรติจริงๆเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็ได้คุ้นเคยกับบทเพลงของคุณอาอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นบทเพลงที่ คือเนื้อหามันกินใจด้วยแล้วก็ชอบวิธีการถ่ายทอดของคุณอาอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่ดีแล้วก็รู้สึกว่าเราเป็นเด็กรุ่นหลังที่ดีใจได้มีโอกาสได้ถ่ายทอดบทเพลงเหล่านี้ต่อไปจากคุณอาอีกทีนึงเลย
บทเพลงหยาดเพชรเสน่ห์ของเพลงนี้คืออะไรบ้าง
เอาจริงๆรู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่ทุกคนรู้จักกันมานานมากๆอยู่แล้วมันมีหลายเวอร์ชันหลายคนมากๆที่เอามาร้องอะไรเงี้ยรู้สึกว่าคือเสน่ห์มันก็อยู่กับการถ่ายทอดของแต่ละคนแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยรู้สึกว่าสิ่งที่มันเป็นเสน่ห์ของเพลงนี้จริงๆเลยมันคือเนื้อหาของเพลงอะไรเงี้ยมันอยู่ที่การตีความอย่างของโต้เงี้ยเอามาร้องโต้ตีความหยาดเพชรก็คือคุณแม่อะไรเงี้ยมันก็มีความหมายสำหรับเราในอีกรูปแบบหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
แอ๊คนะคะคอนเสิร์ตครั้งนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็สำหรับแอ๊คนะครับดีใจนะครับที่ได้ร่วมคอนเสิร์ตในครั้งนี้ครับเพราะว่าต้องบอกว่าบทเพลงของคุณอาชรินทร์เป็นบทเพลงที่เป็นเพลงครูของนักร้องเพลงลูกกรุงซึ่งผมเป็นเด็กรุ่นหลังนะครับแล้วก็ใช้บทเพลงของคุณอาชรินทร์มาฝึกร้องหลายเพลงมากๆนะครับตั้งแต่เริ่มร้องเลยจนถึงทุกวันนี้นะครับก็เวลาที่ไปงานหรือว่าไปออกอีเวนต์ก็ยังมีแฟนเพลงขอบทเพลงคุณอาชรินทร์มาครับแล้วก็ในครั้งนี้คือดีใจที่จะได้รับฟังบทเพลงของคุณอาชรินทร์ในเวอร์ชั่นของนักร้องหลายๆคนอีกครั้งหนึ่งครับโดยที่เราเอามาทำดนตรีใหม่แล้วก็มีแต่บทเพลงที่มีชื่อเสียงทั้งนั้นเลยนะครับจาก 1,500 เพลงที่คุณอาเคยร้องไว้ในครั้งนี้เราคัดแต่บทเพลงดังๆบทเพลงอมตะที่อยู่ในทุกช่วงชีวิตของคุณอามาร้องก็ผมดีใจนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ได้เอาบทเพลงสำคัญของคุณอามาร้องในคอนเสิร์ตในครั้งนี้
อย่างตัวโน้ตเองสูงก็สูงมากหวานก็หวานเจี๊ยบเลยเหมือนกัน
ถูกต้องครับด้วยเอกลักษณ์ของคุณอาเนี่ยคือร้องเพลงเหมือนคนไม่หายใจเลยนะคุณอาหายใจน้อยมากๆครับซึ่งเราแบบเหมือนต้องฝึกอยู่ตลอดนะครับ
ค่ะ
พอเอามาร้องเนี่ยก็ต้องบอกว่าทำการบ้านหนักกันพอสมควร
อืมค่ะพี่หวายค่ะ
ค่ะ
ก็เพลงของคุณตาค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกว่า ยากค่ะ <laughs> แล้วก็ รู้สึกดีใจมากๆค่ะเพราะว่าที่จริงแล้วอ่ะ หวายก็ได้มีโอกาสฟังคุณตาร้องเพลงมาตลอดตั้งแต่ เบบี้เลยนะคะแล้วก็ เคยได้ร้องกับคุณตาแค่ครั้งเดียวจริงๆค่ะซึ่งตอนนั้นเนี่ย เหมือนได้ไปออกรายการแล้วได้มีโอกาสแค่ร้องแบบคนละไม่ถึงท่อนด้วยซ้ำมั้งคะก็เลยรู้สึก เป็นเกียรติมากและดีใจมากที่รอบนี้หวายได้มีโอกาสได้ร้องกับศิลปิน อาจจะยังต้องอุบไว้ก่อนนะคะว่าใครหรือว่าเพลงอะไรแต่ก็ดีใจมากๆค่ะที่ได้มีโอกาสนี้แล้วก็รู้สึกดีใจแล้วก็รู้ว่าคุณตาจะต้องภูมิใจในตัวหวายแล้วก็ศิลปินทุกท่านในโชว์นี้แน่นอนค่ะ
แต่ว่านี่จะเป็นครั้งแรกที่แฟนๆจะได้ฟังพี่หวายร้องเพลงของคุณตาเต็มๆบนคอนเสิร์ตนี้
ใช่ค่ะใช่
เออ
ใช่ก็ เนี่ยแหละค่ะก็ตื่นเต้นมากแล้วก็คุณตา ฝากคุณตาช่วยส่งกำลังใจให้หนูด้วยนะคะเพราะว่าเพลงคุณตายากมากค่ะ
ในฐานะลูกศิษย์ที่เราได้รับฟังการบ่มเพาะจากคุณตาโดยตรงเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มันเทคนิคต่างๆมันต้องยังไงบ้างอะพี่หวาย
อืมเขาก็จะคอยสอนที่จริงเขาเคยสอนพยายามสอนหวายด้วยนะคะแต่ด้วยความที่ว่าเขาเก่งมากๆแล้วก็อืมเวลาเขาร้องโน้ตอะไรหรือว่าเวลาเขาหายใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะหวายรู้สึกว่า เราอาจจะต้องหายใจอีกสักสองรอบได้ไหมคะคุณตาเหมือนคุณตาแบบไปเลยแล้วลากเสียงยาวมากซึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ทำได้นะแต่พอทำจริงๆหวายรู้สึกว่าด้วยความที่ว่าเขาเป็น legendary singer อะค่ะเขาแบบ talent นี้มันมากับเขาตั้งแต่ แรกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าเออคุณตาเก่งจริงๆขอบคุณที่คุณตาพยายามสอนหวายนะคะขอโทษที่อาจจะไม่ได้เก่งเท่าแต่ว่าจะทำให้ดีที่สุดค่ะ
ถามถึงการจัดคอนเสิร์ตครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ
ตั้งใจยังไงบ้างอะคะ
ตั้งใจที่จะให้ทุกคน ไม่ลืม เสียงเพลงของคุณตาค่ะสำหรับตัวหวายเองนะคะหวายรู้สึกว่า ด้วยความที่ว่า สมัยนี้เรามีเพลงค่อนข้างเยอะ หวายรู้สึกว่า legacy ของคุณตามันควรที่จะอยู่กับทุกคน ไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่ควรมีวันที่จะหายไปก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่ดีมากๆค่ะแล้วก็ อย่างที่ทุกคนทราบกันก็อยากที่จะช่วย charity ต่างๆมูลนิธิต่างๆด้วยค่ะรู้สึกว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้ค่ะถ้าทุกคนได้มีโอกาสได้มาดูนะคะก็จะมีความสุขไปกับศิลปินทุกท่านกับเสียงเพลงแล้วก็กับผลงานของคุณตานะคะแล้วก็ที่สำคัญได้ทำบุญไปด้วยค่ะก็
อยากถามว่าพี่หวายได้บอกคุณตาไปบ้างหรือยังครับว่าจะมีค
บอกค่ะเพราะว่าที่จริงแล้วหวายก็มีคุณตาอยู่ที่บ้านก็เลยจะไหว้แล้วก็คุยกับคุณตาเกือบทุกวันเลยค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะก็จะมีการคุยกันแล้วบอกกันแล้วแล้วก็บอกว่าคุณตาช่วงนี้หนูไม่สบายอยู่นะขอให้คุณตาส่งกำลังใจให้หนูด้วย <laughs> หนูอยากร้องให้มันดีจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณตาเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบศิลปินคนอื่นๆร้องเพลงของเขาเองเขามีความสุขมากเหมือนกัน
ใช่ ใช่ค่ะใช่
คิดว่าถ้าเกิดเขาได้ไม่รู้จากที่ไหนแล้วแต่ว่าถ้าเกิดเขาได้เห็นคอนเสิร์ตนี้เกิดขึ้นในฐานะหลานเองจะรู้สึกยังไง
หนูว่าเขาต้องดีใจแล้วก็ภูมิใจในทุกๆคนมากๆค่ะเขา คือแบบภาพที่ลอยมาตอนนี้เป็นภาพที่เขาแบบนั่งเขาจะมีเก้าอี้โปรดเขาที่บ้านแล้วเขาก็จะยิ้มอยู่อย่างนั้นนะคะก็เลยรู้สึกว่า เนี่ยเป็นภาพที่ หนูว่าคุณตา อยากจะมอบให้ทุกคน
ในฐานะหลานสาวค่ะหลังจากที่คุณตาจากไปอะไรเงี้ยนี่น่าจะเรียกว่าเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกที่จัดรำลึกถึงคุณตาตรงเนี้ยหวายรู้สึกไงบ้างที่มีการแบบจัดรำลึกถึงคุณตา
รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆค่ะที่ คนจัดคอนเสิร์ตไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ท่านไหนก็ตามหรือว่าพี่บอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหวายก็รู้สึกว่าอยากจะขอขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็อยากจะขอบคุณศิลปินทุกท่านด้วยนะคะที่มารวมถึงคนที่ไม่ได้มาวันนี้นะคะก็ต้องอุบไว้ก่อนแต่ว่า รู้สึกดีใจมากๆแล้วก็เป็นเกียรติมากๆค่ะก็อยากจะขอขอบคุณทุกคนจากใจจริงๆเลยนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกไว้อยากให้ legacy ของคุณตาอยู่กับ พวกเราไปนานๆค่ะ
อืมตามีเพลง1,500เพลงแต่ว่าอันนี้คือใช้กี่เพลงครับคอนเสิร์ตนี้
ถ้าบอกตอนนี้ก็คือแบบว่า คือตอนนี้คือ spill secrets ไปเยอะมากแล้วนะแต่ว่า
อ่าอ่าอ่า
อยากจะบอกว่าเยอะละกันค่ะเยอะมากๆ
อืม
แล้วก็ทุกคนได้ ฟังจนเต็มอิ่มแน่นอนค่ะ
อืมค่ะหลายคนก็แอบถามนะคะว่าคุณอาเพชราจะอยู่บนคอนเสิร์ตนี้ด้วยไหมคะ
อันนี้ก็ยังต้องอุบไว้ก่อน <laughs> คือแบบว่าอยากบอกนะอยาก
หลอกถามหลอกถามหลอก
ลองทำ
หลอกถามคือไม่ได้เหมือนเด็กๆแล้วถ้าตอนเด็กๆจะแบบว่า
ถาม
หลุดหลุด
ไม่รู้จะพูดยังไงก็คือจะหลุดตลอดแต่ว่าอันนี้ขออุบไว้ก่อนจริงๆนะคะก็ถ้า
อ่า
เนี่ยแหละค่ะเนี่ยแหละค่ะถ้าพูดเยอะแล้วเดี๋ยวมันจะยิ่ง
หลุดละ
ใช่
ฝากอะไรกันค่ะเชิญชวนแฟนๆค่ะ
ได้ค่ะให้ทุกคนช่วยฝากด้วยบ้างละกัน
ครับก็ฝากคอนเสิร์ตนี้นะครับเป็นคอนเสิร์ตที่เรามาร่วมกันรำลึกถึงคุณอาชรินทร์กันนะครับผ่านบทเพลงเพราะๆแล้วก็ศิลปินมากมายนะครับ ชรินทร์ in Memory นะครับจะแสดงในวันที่ 19 เมษายนนี้ครับ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ